100 บทเรียนชีวิตรู้งี้ก่อนอายุ 40 ปี ต่อไปนี้เป็นบทเรียนชีวิตที่รวบรวมมาจากแหล่งต่างๆ มาตกผลึกและสรุปเรียบเรียงเป็น 100 บทเรียนชีวิต รู้อย่างนี้ก่อนอายุ 40 ปีที่สั้น กระชับ ฟังง่าย ในมุมมองส่วนตัวและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของตนเอง ข้อ 1 การดูแลสุขภาพต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่ออายุ 40 คุณจะรู้ว่าความฟิตของร่างกายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทุกอย่างในชีวิตง่ายขึ้น ข้อ 2 การออมเงินตั้งแต่อายุน้อยคือของขวัญให้ตัวเองในอนาคต เพราะการเงินมั่นคงช่วยลดความเครียดและเพิ่มทางเลือกในชีวิต ข้อ 3 ความสัมพันธ์สำคัญกว่าจำนวนเงินในบัญชี การให้เวลากับครอบครัวและเพื่อนสนิทช่วยเติมเต็มความสุขที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ข้อ 4 อย่าเสียเวลากับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ การรักษาคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจะช่วยให้ชีวิตเบาลง ข้อ 5 ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด เรียนรู้จากมันและอย่ากลัวที่จะลองใหม่ ข้อ 6 การฟังสำคัญกว่าการพูด การเปิดใจฟังคนอื่นช่วยให้คุณเข้าใจปัญหาและสร้างความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น ข้อ 7 อย่าทำงานหนักจนลืมใช้ชีวิต งานจะไม่รักคุณกลับ แต่คนรอบข้างจากข้อ 8 การลงทุนในตัวเอง เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ เป็นสิ่งที่ไม่มีวันสูญเปล่าและสร้างโอกาสที่คาดไม่ถึง ข้อ 9 การเลือกทำในสิ่งที่รักช่วยให้คุณมีพลังและความสุขในระยะยาว ข้อ 10 อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน ข้อ 11 การพูดคำว่าไม่เมื่อจำเป็นช่วยรักษาสมดุลชีวิตและป้องกันความเครียดที่ไม่จำเป็น ข้อ 12 เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่การจัดการเงินให้ดีช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นฐานในชีวิต ข้อ 13 การให้อภัยคนอื่นไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองจากความทุกข์ ข้อ 14 อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานความสัมพันธ์หรือชีวิต ข้อ 15 การอ่านหนังสือเป็นวิธีพัฒนาตัวเองที่ทรงพลังที่สุด และไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มข้อ 16 ความซื่อสัตย์ในทุกสิ่งที่ทำช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว ข้อ 17 การออกกำลังกายช่วยเพิ่มพลังในชีวิตและลดปัญหาสุขภาพในระยะยาว ข้อ 18 ความมั่นใจในตัวเองไม่ได้มาจากการที่คุณเก่งทุกอย่าง แต่มาจากการที่คุณรู้จักตัวเอง ข้อ 19 เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ใช้มันอย่างฉลาดและอย่าปล่อยให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ข้อ 20 การรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตช่วยให้คุณมีความสุขและประสิทธิภาพในทุกด้าน ข้อ 21 การตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวช่วยให้ชีวิตมีทิศทางที่ชัดเจน ข้อ 22 อย่าละเลยความฝันของตัวเอง แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ควรให้ความสำคัญ ข้อ 23 การเลือกคนรอบตัวมีผลอย่างมากต่อชีวิต เลือกคนที่พาคุณเติบโต ไม่ใช่ถ่วงคุณไว้ ข้อ 24 การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น ข้อ 25 ความสำเร็จเล็กน้อยเล็กน้อย ควรเฉลิมฉลอง เพราะมันคือแรงผลักดันให้ก้าวต่อไป ข้อ 26 การสร้างนิสัยที่ดีตั้งแต่อายุยังน้อยช่วยสร้างรากฐานที่มั่นคงในอนาคต ข้อ 27 การเดินทางเปิดโลกและมุมมองใหม่ที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง ข้อ 28 การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยให้คุณรักคนอื่นได้ดีขึ้น ข้อ 29 อย่าให้คำวิจารณ์ของคนอื่นมาบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อ 30 การใช้ชีวิตอย่างมีวินัยช่วยเพิ่มโอกาสในทุกด้านของชีวิต ข้อ 31 การให้ความสำคัญกับปัจจุบันช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และลดความเสียใจในอนาคต ข้อ 32 ความอดทนเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้คุณเผชิญกับความยากลำบากได้อย่างมั่นคง ข้อ 33 การเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าขอโทษช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญ ข้อ 34 การลงทุนในความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเป็นการสร้างความสุขและความสำเร็จในระยะยาว ข้อ 35 การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างช่วยเพิ่มมุมมองใหม่และพัฒนาตัวเอง ข้อ 36 อย่ากลัวที่จะพูดในสิ่งที่คุณเชื่อ แต่จงทำอย่างมีมารยาท ข้อ 37 การเลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายช่วยให้คุณมีความสุขและความสงบในระยะยาว ข้อ 38 การจัดการเวลาอย่างชาญฉลาดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเครียด ข้อ 39 การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนช่วยเพิ่มคุณค่าในตัวเอง ข้อ 40 การรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กน้อยเล็กน้อยในชีวิตช่วยเพิ่มความสุขและพลังบวก ข้อ 41 การตัดสินใจที่ดีที่สุดมักมาจากความสมดุลระหว่างหัวใจและเหตุผล ข้อ 42 การสร้างความมั่นคงทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ควรให้ความสำคัญตั้งแต่อายุยังน้อย ข้อ 43 อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่สิ่งใหม่ เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ข้อ 44 การเลือกที่จะมีความสุขในทุกวันช่วยสร้างชีวิตที่สมดุลและเต็มไปด้วยพลัง ข้อ 45 การเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองช่วยลดความกดดันในชีวิต ข้อ 46 การพัฒนาทักษะการจัดการความเครียดช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น ข้อ 47 การมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆ รอบตัวช่วยเพิ่มความสุขในระยะยาว ข้อ 48 การสร้างเป้าหมายที่มีความหมายช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการใช้ชีวิต ข้อ 49 การให้เวลากับคนที่สำคัญช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีค่าและยั่งยืน ข้อ 50 การรู้จักจัดลำดับความสำคัญในชีวิตช่วยให้คุณไม่หลงทางและก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง ข้อ 51 การฝึกนิสัยพูดตรงไปตรงมาแต่สุภาพช่วยลดความเข้าใจผิดและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ข้อ 52 การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนช่วยฟื้นฟูพลังใจและความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 53 การทำสิ่งที่รักและถนัดช่วยเพิ่มความสุขและความสำเร็จในชีวิต ข้อ 54 อย่าปล่อยให้ความกลัวล้มเหลวมาหยุดคุณ เพราะความล้มเหลวคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ ข้อ 55 การให้เวลาและความสำคัญกับคนที่รักช่วยสร้างความทรงจำที่มีค่าตลอดชีวิต ข้อ 56 การลงทุนในสุขภาพจิตช่วยให้คุณพร้อมเผชิญกับความท้าทายของชีวิต ข้อ 57 การเรียนรู้ที่จะปรับตัวในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในชีวิต ข้อ 58 การเลือกเส้นทางชีวิตที่คุณหลงใหลช่วยให้คุณมีความสุขระหว่างการเดินทางสู่เป้าหมาย ข้อ 59 การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ ข้อ 60 การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่แต่สามารถทำได้ช่วยเพิ่มแรงจูงใจและความสำเร็จ ข้อ 61 การรู้จักจัดการความคาดหวังช่วยลดความผิดหวังและสร้างความพึงพอใจในชีวิต ข้อ 62 การเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือความฉลาด ข้อ 63 การมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆ ช่วยสร้างความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต ข้อ 64 การยอมรับความผิดพลาดของตัวเองช่วยสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ ข้อ 65 การตั้งคำถามกับตัวเองช่วยให้คุณมองเห็นเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ข้อ 66 การลงทุนเวลาในสิ่งที่สำคัญ เช่น ครอบครัว สุขภาพ และการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่ไม่มีวันเสียเปล่า ข้อ 67 การเลือกฟังคนที่มีประสบการณ์ช่วยให้คุณเรียนรู้บทเรียนโดยไม่ต้องผ่านความผิดพลาดด้วยตัวเอง ข้อ 68 การให้เวลากับตัวเองเพื่อค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ ช่วยให้ชีวิตมีความหมาย ข้อ 69 การรักษาความสัมพันธ์กับคนที่สำคัญช่วยสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งและยั่งยืน ข้อ 70 การพัฒนาทักษะการบริหารเวลาเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเครียด ข้อ 71 การเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีช่วยเพิ่มพลังใจและความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 72 การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำสำเร็จช่วยสร้างแรงผลักดันให้กับเป้าหมายใหญ่ ข้อ 73 การมองหาความรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องช่วยให้คุณเป็นคนที่พร้อมปรับตัวในทุกสถานการณ์ ข้อ 74 การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่นช่วยลดโอกาสที่คุณจะผิดซ้ำ ข้อ 75 การรู้จักปล่อยวางช่วยให้คุณไม่จมอยู่กับความทุกข์และมองไปข้างหน้า ข้อ 76 การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่นช่วยเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองและสังคม ข้อ 77 การใช้จ่ายเงินอย่างชาญฉลาดช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ข้อ 78 การเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติช่วยให้คุณมองเห็นความสุขในปัจจุบัน ข้อ 79 การออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยให้คุณมีพลังและสุขภาพที่ดีในระยะยาว ข้อ 80 การตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความหลงใหลช่วยสร้างความสุขในการทำงาน ข้อ 81 การเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองช่วยลดความรู้สึกผิดและเพิ่มพลังในการเริ่มต้นใหม่ ข้อ 82 การรู้จักจัดลำดับความสำคัญช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อ 83 การมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ช่วยสร้างทัศนคติที่ดีและแรงบันดาลใจ ข้อ 84 การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ช่วยเพิ่มโอกาสและความสำเร็จในทุกด้าน ข้อ 85 การเลือกทำในสิ่งที่คุณมีความสุขช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาว ข้อ 86 การรักษาความโปร่งใสในความสัมพันธ์ช่วยเพิ่มความไว้วางใจและความมั่นคง ข้อ 87 การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายช่วยผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกวัน ข้อ 88 การให้คุณค่ากับเวลาช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 99 การให้เวลากับครอบครัวและเพื่อนสนิทช่วยสร้างความทรงจำที่ดีและความอบอุ่น ข้อ 90 การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ข้อ 91 การเรียนรู้ที่จะปรับตัวช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจ ข้อ 92 การลงทุนในความรู้และทักษะช่วยเพิ่มโอกาสและความสำเร็จในระยะยาว ข้อ 93 การมองหาความสุขในชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายช่วยเพิ่มความสุขและพลังใจ ข้อ 94 การรู้จักขอบคุณในสิ่งที่มีช่วยลดความรู้สึกขาดและเพิ่มความสุขในปัจจุบัน ข้อ 95 การให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข ข้อ 96 การเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความพอใจในชีวิต ข้อ 97 การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสุขในการทำงาน ข้อ 98 การเลือกที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนคุณช่วยให้คุณเติบโตอย่างมั่นคง ข้อ 99 การมองหาความหมายในสิ่งที่คุณทำช่วยเพิ่มพลังใจและความสุขในชีวิต และข้อสุดท้าย ข้อที่ 100 การเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเองคือกุญแจสำคัญสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิต